วันนี้ผมพามาขับรถแบบนุ่มนวลปลอดภัยสบายใจทั้งครอบครัว วันนี้เราพาคุณมาทดสอบกันที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตยังไงผมขอขอบคุณเจ้าของสนามนะครับให้เราได้มาใช้สนามกันเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆในการขับรถ ให้พวกคุณได้รับฟังกันวันนี้ผมมากับรถ ทดสอบน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึ 15,000 กิโลไหนๆก็ได้วิ่งต่างจังหวัดกันแล้วก็เลยขอเอามาทดสอบในสนามซะเลยว่าเราจะเข้าโค้งกันยังไงให้ปลอดภัยสำคัญเลยก็คือตัวเราเองปลอดภัยคนในรถเราปลอดภัยคนรอบข้างเราก็ปลอดภัย การเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยไม่ถูกเลยนะฮะในราคาที่เราต้องจ่ายมันวันนี้เรามากับรถที่ ยางเดิมๆออกจากโรงงานทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆแต่เราสามารถไปให้มันได้นุ่มนวล และปลอดภัยได้ เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดู 3-4 วิธีเพื่อให้เห็นกันชัดๆว่าในความเร็วที่เท่ากันรถคันเดียวกันแต่ผลลัพธ์มันออกมาไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นจาก ภาพจริงๆวิธีแรก ที่คนขับส่วนใหญ่ที่ขับกันก็คือเมื่อถึงโค้งมองเห็นโค้งแล้วเลี้ยว อันนี้ อันตรายพอสมควรแต่ยังโชคดีที่เขาออกโค้งถูกวิธีก็ยังพอช่วยได้วิธีที่2การเข้าโค้งแบบผิดวิธีเหมือนกันก็คือให้เห็นโค้งก่อนแล้วก็เข้าแล้วก็อยู่นอกอย่างเดียวอันนี้อันตรายกว่าสามารถที่จะหมุนเข้าไปชนโค้งด้านในหรือว่าหมุนไปชนโค้งด้านนอก ก็เป็นไปได้ ส่วนอีกแบบหนึ่งที่คนชอบขับกันก็คือเกาะในไว้เกาะซ้ายไว้สมมติเป็นโค้งซ้ายนะฮะก็เกาะซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตอนถึงโค้งแล้วอันนี้อันตรายกว่าอีก และอันสุดท้ายก็คือ การขับแบบถูกวิธีในความเร็วที่เท่ากัน ใน condition ที่เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างแต่สังเกตดูสิครับว่าทำไมมันถึงได้นุ่มนวลและปลอดภัยกว่ากัน เราไม่ได้นำเสนอให้ไปขับรถเร็วกันบนถนนแต่นำเสนอให้พวกคุณขับขี่กันอย่างปลอดภัยและเมื่อคุณขับถูกวิธีคุณเลี้ยวถูกที่ถูกทางเลี้ยวถูกมุมแรงเหวี่ยงก็จะน้อยลง อันนี้แหละครับคือเงื่อนไขที่นักแข่งเขาใช้กันนักแข่งก็ขับรถแบบนี้ ใช้พื้นที่ให้เต็มที่เท่าที่เรามีไม่เดือดร้อนใครนะฮะใช้พื้นที่ให้เต็มที่ เข้าลายให้ถูกต้องลดแรงเหวี่ยงไอ้เจ้าแรงเหวี่ยงนี่แหละครับคือตัวปัญหาสร้างให้คุณเกิดอุบัติเหตุเสียเวลาดูคลิปนี้ครับแล้วศึกษามันให้ดีแล้วทำความเข้าใจกับมันให้ได้เกิดอะไรขึ้นคนในรถและตัวคุณจะปลอดภัยที่สำคัญคนรอบข้างคุณทุกคนจะปลอดภัย คุณขับแบบไหนสังเกตดูจากในคลิป อันตรายมากน้อยขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอย่าโทษใคร เดี๋ยวผมจะพาไปเข้าโค้งดูทีละแบบเลยฮะเริ่มจากแบบที่เกิดแรงเหวี่ยงเยอะๆแล้วก็อันตรายแต่ก็เป็นแบบที่ ทุกคนเขาใช้กันนะฮะแบบที่ทุกคนที่ไม่มีความรู้เรื่องลายโค้งเนี่ยขับแล้วมันก็จะก่อให้เกิดอันตรายก็คือ มันคือตัวสร้างแรงเหวี่ยงลองดูนะครับผมจะขับที่ความเร็ว 80 เท่าๆกัน อันนี้เป็นแบบที่คนชอบขับกันนะฮะ เลี้ยวช้ากว่าปกติ อันนี้ยังถือว่าดีนะครับ ตอนเข้าผิดแต่ตอนออกถูก คราวนี้เราจะมาดูแบบทั้งเข้าก็ผิดและออกก็ผิดส่วนใหญ่ก็จะไปหมุนอยู่ปลายโค้งแล้วก็หรือว่าแหกโค้งอยู่ปลายโค้งนะฮะ เราจะมาเข้าที่ความเร็ว 80 เท่าๆกันผิดทั้งเข้าและออก เป็นไงบ้างครับ เริ่มเห็นถึงความอันตรายแล้วนะถ้าเกิดเราขับโค้งผิดลาย คราวนี้มาดู ผิดอีกแบบหนึ่งคือผิดแบบ กอดในโค้งตลอดอันนี้ก็เป็นการผิดที่น่ากลัวเหมือนกัน นะครับ ความเร็วที่เท่ากันฮะ ผมจะรักษาความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไงบ้างครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูการเข้าโค้งแบบถูกลายนะครับก็คือเป็นลายที่นักแข่งเขาใช้กันนั่นแหละก็คือทุกอย่างสร้างเพื่อลดแรงเหวี่ยงขับเพื่อลดแรงเหวี่ยงเงื่อนไขการชนะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นรถนะฮะว่า มันจะเสถียรกว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงล้อร้องเอียดอาร์ต รถจะเสถียรกว่าแปลว่าอะไรเมื่อเกิดแรงเหวี่ยงน้อยกว่ารถเราโอกาสที่จะหมุนโอกาสที่เกิด oversteer มันก็จะน้อยลงเมื่อมันน้อยลงเราก็ไปได้เร็วขึ้นอันนี้คือเงื่อนไขที่นักแข่งเขาทำกันถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการใช้รถบนถนนเกี่ยวอย่างมากครับเพราะว่าอันนี้สำคัญมากการใช้รถบนถนนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุก็คือเจ้าแรงเหวี่ยงนี่แหละครับคือตัวต้นเหตุของอุบัติเหตุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการใช้และดูแลรักษารถยนต์จากน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึได้ในช่อง Apollo Thailand Channel สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ